สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้ก็มาเล่นเกม Sonic นะครับ มา เรามาเล่นเกมนี้กันเลยนะ เป็น Modern Sonic นั่นเองนะ ไป โดน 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 โอเค ชึบ อ๋อ ไม่ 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 โอเค ถ้าผมพูดเสียงแบบเบาๆหน่อยก็ขอโทษนะที่พูดเสียงเบา เพราะชอบพูดเสียงเบานะ หรือไม่ก็พูดเสียงดังเกินไปนะ ตามจริงชอบพูดเสียงดังมากกว่านะ เพราะมันเสียงดังนะ ชึบ เอาไม่ถึง โอเค ชึบ วิ่ง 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 หนึ่ง สอง สาม ไม่ถึง ให้ตายเถอะ ไม่ถึง ไม่ถึงวะ ชึบ โอเค อ๋อ เดี๋ยวกดไม่ไป กดไม่ไป โอเค อ้าว สูตรเท่ตรงนี้อะ ผมไม่รู้ว่าเก็บเอมเมอรัลด์ยังไงนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าจะเล่นเก็บเอมเมอรัลด์เปล่า ผมเก็บภาคนี้ไม่เป็นนะ ในภาคนี้ผมเก็บไม่เป็นนะ เลยเล่นแบบนี้ไปก่อนละกัน อันนี้เป็นด่านสองนะ อ้าว เฮ้ย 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 โอ้ย ไอ้ลิงนี่ เจอกูนี่ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวกูตายนะ ตายแล้วเสียชีวิตอีก ชึบนะ เฮ้ย โอเค ชึบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พุ่ง ไม่สนอะไรเลยว่ะ โอ้ ไม่ถึง ฟู ไม่ถึงอีกละ โอ้ย อยากล้างแค้นไอ้ลิงว่ะ อยากล้างแค้น โอ้ วิ่งเร็วขึ้นแล้ว ชึบ เฮ้ย เฮ้ย ชึบ นี่ โอ้ เดี๋ยว ชึบ โอเค ก็เป็นคลิปประมาณ คลิปก็จะใกล้จบแล้ว จะใกล้จบแล้ว โอเค ก็สำหรับแค่นี้ก็บ๊ายบาย เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ บาย